สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป หนึ่ง ที่น่ารักทุกคนนะคะ เจอกับครูเบนอีกแล้วนะคะ ในวิชาคณิตศาสตร์อ่านะคะ เดี๋ยวให้นักเรียนเปิดแบบฝึกหัดเลยค่ะ อ่านะคะ ให้นักเรียนเปิดแบบฝึกหัดในหน้าที่หนึ่งร้อยหกนะคะ อ่าหนึ่งร้อยหก อ่าทำเหมือนเมื่อวานเลยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเมื่อวานเก่งมากเลยนะคะสำหรับนักเรียนที่ระบายสีมาสวยนะคะครูเบนบวกคะแนนให้แล้วนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูของเราต่อกันเลยค่ะวันนี้นะคะ ข้อสามใหญ่เขาให้วาดวงกลมแสดงจำนวน ที่กำหนดในกรอบสิบ นะคะ อ่าเรามาดูค่ะเขากำหนดจำนวนอะไรมาคะ เป็นตัวหนังสือ สออีบอสิบใช่ไหมคะ อ่าให้นักเรียนนะคะเอาดินสอนะคะ วงกลมให้ครบสิบวงหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบอ่าครบแล้วนะคะ อ่าส่วนที่เหลือนี้นะคะเราไม่ต้องวาดนะคะเพราะเขากำหนดมาให้นักเรียนวาดเท่าไหร่คะ วาดแค่สิบใช่ไหมคะอ่าเมื่อนักเรียนวาดเสร็จนะคะ อ่าให้เอาสีนะคะมาระบายให้สวยงามเลยค่ะ อ่าวันนี้นะคะครูเบนจะระบายสีม่วง อ่าระบายให้สวยนะคะอย่าให้ออกนอกกรอบนะคะ อ่า ระบายไปเรื่อยๆจนกว่าจะครบสิบวงนะคะที่เราวาดไว้นะคะ อ่านะคะครูเบนระบายสีเสร็จแล้วนะคะ อ่าระบายสีหมดเลยนะคะสิบวงนะคะ อ่าสวยไหมคะ อ่าของนักเรียนนะคะระบายสีให้สวยกว่าของครูนะคะ อ่าเดี๋ยวครูเบนจะบวกคะแนนให้อีกนะคะสำหรับวันนี้ อ่าสำหรับข้อที่เหลือนะคะครูเบนให้นักเรียนทำเอง อ่านะคะต่อไปให้นักเรียนเปิดแบบฝึกหัดหน้าหนึ่งร้อยเจ็ดนะคะ อ่าหน้าหนึ่งร้อยเจ็ด เป็นเรื่องของการเขียนตัวเลข และตัวหนังสือแสดงจำนวนสิบเอ็ดถึงยี่สิบ อ่านะคะ หน้านี้นะคะเขาจะให้ ตารางสิบมานะคะแล้วก็ให้นักเรียนนับนะคะ อ่ากรอบสิบของเรานะคะ แล้วก็ให้นักเรียนนับว่ามีวงกลมกี่วงนะคะ เมื่อนักเรียนนับเสร็จนะคะ ให้นักเรียน เขียนตัวเลขนะคะ เป็นตัวเลขฮินดูอาราบิก ตัวเลขไทย แล้วก็ตัวหนังสือ อ่านะคะ เดี๋ยวเรามานับข้อ หนึ่งจุดหนึ่ง พร้อมกันว่ามันมี กี่วงกลมนะคะ มันคือจำนวนอะไรนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด นะคะ อ่า นะคะ จำนวนที่เรานับได้คือจำนวนอะไรคะเมื่อกี้ สิบเอ็ด นะคะ ให้นักเรียนเขียนตัวเลขฮินดูอาราบิกนะคะ เขียนให้เต็มบรรทัดนะคะ อ่า เดี๋ยวครูเบนเขียนให้นักเรียนดูนะคะ เขียนให้เต็มนะคะ ไม่มาครึ่งบรรทัดมานะคะ อ่า แบบนี้ นะคะ สิบเอ็ด ต่อไปนะคะ ให้เขียนเป็นเลขไทยค่ะ เลขไทย สิบเอ็ด เหมือนกัน เลขหนึ่ง สองตัว สิบเอ็ด อ่า นะคะ ต่อไปบรรทัดที่สาม ค่อยเขียนอะไรคะ ตัวหนังสือสะกดไปด้วยนะคะ เวลาเขียน อ่า เราอ่านว่า สิบเอ็ด เวลาเขียนเราก็ต้องเขียนให้เหมือนกับที่เราอ่านนะคะ สออี สออีโบสิบ อ่า ต่อไป เอ็ด อ เอ ดอ เอ็ด นะคะ อ่า นะคะ เขียนให้ตัวบรรจงเต็มบรรทัดแบบนี้นะคะ อ่า นะคะ แล้วก็ใครระบายสีวงกลมมานะคะ เดี๋ยวครูเบนจะ บวกคะแนนให้นะคะ อ่า เดี๋ยวครูเบนจะขอระบายสีม่วงก็แล้วกันนะคะ อ่า นะคะ ครูเบนระบายสีเสร็จแล้วนะคะ อ่า ระบายสีมาด้วยนะคะ เดี๋ยวครูเบนจะบวกคะแนนให้นะคะ อ่า งานนะคะ ที่นักเรียนต้องส่งครูเบนวันนี้นะคะ มีสองหน้าด้วยกันนะคะ ก็คือ หน้าหนึ่งร้อยหกนะคะ แล้วก็ หน้าหนึ่งร้อยเจ็ดนะคะ ทำเสร็จนะคะ ถ่ายส่งมาในไลน์ส่วนตัวของครูนะคะ เดี๋ยวครูเบนจะตรวจให้นะคะ สำหรับวันนี้พอแค่นี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ